ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วก็มีกระบอกน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ <laughs> ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยกันเนาะอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างน้องบาสอ่ะเดี๋ยวทักทายแฟนๆหน่อยจ้า
ครับ สวัสดีครับ ผม
ค่ะ
บาสนะครับผมบาสเด็กอ้วนที่แท้จริง สวัสดีครับ
เด็กอ้วนที่แท้จริงนะคะล่าสุดเมื่อเดือนมกราก็มีแบบซีรีส์ให้เราได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันนะคะวันนี้น้องบาสนะคะก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ face shield ก่อนเนาะ นิดนึงค่ะ3 2 1คนอะไรใส่ face shield ยังหล่อโอ้ ธรรมดาที่ไหน
ครับผม
<laughs> โอเคต้องบอกกันว่าน้องบาสเนี่ยเป็นคนเหนือกับเจ้า
เป็นคนเหนือครับ
เป็นคนเหนือเหนือกรุงเทพ
แม่นครับ อ่ะเหนือแต่นะครับเหนือเชียงใหม่
เหนื อแท้ๆจังหวัดอะไรจ๊ะ
เชียงใหม่ครับ
โอ้เชียงใหม่เลยเชียงใหม่นี่คือต้องบอกก่อนว่าจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรที่เราแบบชอบเด่นๆที่เราแบบอยากนำอะไรนะ
ผมเนี่ย ผมไง อ้าวจริงปะล่ะ หยอกหยอกหยอกก็
นี่ถ้าไม่มีบันไดลงนี่จะแบบว่าไอ้นี่แล้วนะกระโดดลงไปเลยนะ
เชียงใหม่เหรอครับก็จะมีอาหารเหนือ เครื่องประดับอะไรเงี้ยครับเครื่องเงินเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องประดับ โอเคนะคะอย่างบรรยากาศในวันนี้ที่เราเห็นอยู่ด้วยความที่เราเป็นคนเหนืออย่างเงี้ยเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าก็เหมือนอยู่เหนือจริงๆนะฮะ
เอาเหมือนอยู่ว่า
ใช่เหมือนมาก เหมือนไปห้างแถวบ้านแล้ว
ได้อยู่นะ <laughs> เหมือนได้กลับบ้าน
เหมือนได้กลับบ้านเหมือนได้กลับบ้านบรรยากาศเหมือนอยู่ที่บ้าน
เหมือนได้กลับบ้าน จริงคือน้องน่ารักมากวันนี้ก็คือมีความแบบใส่เสื้อชาวเหนือด้วยเบาๆอะไรเงี้ยยิ่งทำให้ดูเป็นคนเหนือแบบ 100% อะไรนะ น่ารักเหรอจริงเปล่าน่ารักจริงเปล่า คนเหนือเวลาเขาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรมีคนชมว่าน่ารักเราต้องตอบกลับไปว่าอะไรแบบขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องร้องเพลงให้เขา
โอ้ แล้วถ้าอย่างเงี้ยถ้ากับแบบแฟนๆอย่างเงี้ยเราอยากร้องเพลงอะไรให้เขา
ลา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 เอาแค่นี้พอครับเดี๋
โอ้โห
ยวจะเยอะไป
กลัวโดนลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> โอเคทีนี้ต้องถามก่อนว่าเชียงใหม่เมื่อกี้เนี้ยที่น้องบาสได้แนะนำไปก็1อาหารเหนือแน่นอนทุกคนอ่ะเวลาไปที่ภาคเหนือไปที่เชียงใหม่แต่ละคนนึกถึงอะไรบ้างขออีกคนละหนึ่งอย่างมีอะไรบ้าง อะไรนะ น้องบาส อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่นึกถึงแบบไส้องไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ยแคบหมู หรือ ข้าวซอยอย่างเงี้ย
คือ เวลาไปเชียงใหม่นึกถึงน้องบาสเพราะว่าเห็นหลินปิงนะคะ
อ๋อคล้ายๆกันอยู่
อ๋อเอาก็ <laughs> เพราะว่าเห็นหลินปิงก็เลยนึกถึงน้องบาสอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่ารัก
น่ารักเหมือนกันไง
ก็เด็กอ้วนที่แท้จริงเหมือนกันนะคะเด็กอ้วนที่แท้ทรูคือต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่น้องบาสบอกนะเชียงใหม่ก็จะมีเครื่องเงิน
เรื่องเงินครับ
เครื่องเงินอันนี้เด่นมากแต่วันนี้มีใครใส่เครื่องเงินมาไหม
บัวลาย
เครื่องเงินเครื่องเงิน
อ่า
ไม่มีเครื่องเงินก็ได้มีเงินก็ได้ นะคะ มีเครื่องเงินนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของดุดลายโลหะอันนี้ก็คือได้ยินแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นเหมือนการตอกลงบนแผ่นเงินเป็นแบบลายต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าน้องค่อนข้างแบบต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่แต่ก็รู้จักก็คือเป็นเครื่องเงินไปเลยแต่คำว่าดุดลายโลหะอันนี้แพนก็เพิ่งจะได้รู้จักไม่นานตอนที่เดินในงานนี้นี่แหละนะคะแล้วก็ได้สัมภาษณ์เขานะคะขาดไม่ได้เลยเห็นเขาบอกว่าจะมีเหมือนแบบหมูทอดจากร้านดำรงก็มาที่นี่ด้วย หมูทอดร้านดำรงนะคะเคยชิมย่างหนูมาร์ท
เคยครับ
<laughs> เรื่องของกินนี่คือ
ลำครับลำ
ลำแปลว่า
อร่อยครับ
อร่อยอ๋อโอเคลอลิงหรือรอเรือ
ลอลิง ลอลิง
เขารู้หมดเขารู้หมด
รอริงรอริงครับทุกคน
ลอลิงอ่ะลำขนาดอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะลำขนาดนะคะอ่ะแล้วก็ยังมีข้าวซอยจากร้านสิริวัลอาหารเหนือก็ต้องมีข้าวซอยนะคะมีขนมจีนนั่งยองแบบถนนคนเดินก็คือนั่งกันยองๆเลย
ล่ำขนาดแม่นครับ อ๋อ
ส่วนอุทยานราชพฤกษ์มีใครเคยไปไหม เคยไปเนาะที่นั่นมีอะไรคะ มีรถนะคะมีถนนนะ
มันมีทุกที่ครับอันนั้น
อุทยานเนี่ยในความเป็นอุทยานก็จะมีดอกไม้นานาชนิด
ดอกไม้ดอกไม้ครับสวยมาก
ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากเจอฝาแฝดน้องบาสอ้วนที่แท้ทรูสวนสัตว์เชียงใหม่จ้ะนะคะ
ใช่ ลินปิงลินปิง
หลินปิงนะคะนั่ง
เคยดูเรื่องครับ
เคย <laughs> นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่ลินปิงครับ
<laughs> อันนี้หลินหลินนะคะอ่ะแล้วก็ <laughs> หลินหลินโอ้หลินหลินได้อยู่นะคะ เป็นตระกูลเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวจีนเขาจะมารับตัวไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวรอดูได้เลย คือต้องถามน้องบาสก่อนว่ามาในงานเนี้ยมีแบบแอบเล็งๆอะไรไว้ที่แบบอยากจะกินมีไหม
ผมอยากกินข้าวจี่ครับ
ข้าวจี่เหรอ
เพราะตอนเด็กๆนี่คือ
ข้าว
เราจะแบบหน้าหนาวเราจะก่อไฟกันครับแล้วก็จะเอาข้าวเหนียวมาจี่
ข้าวจี่นี่วิธีการทำคือมันต้องทำยังไง
ก่อไฟอะครับเหมือนกับ
ก่อไฟ
แล้วก็ผมอันนี้สไตล์ผมนะผมไม่รู้นะว่าที่อื่นทำยังไงแต่ว่าบ้านผมจะก่อไฟไฟลุกๆเลยแล้วก็เอาไปเหมือนปิ้งๆครับ
ไม่รู้ อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ทาแล้วแต่คนอยากทานอะว่า
อ๋อ อ่าฮะ
กะปิหรือว่าไข่อะไรเงี้ยครับมันก็ทา
อ๋อมีกะปิด้วย
ครับผม
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นข้าวจี่ก็คือจะเป็นไข่มากกว่าเนาะแต่มีแบบกะปิด้วย
ใช่ครับบ้า นผมเคยทานกะปิ
อันนี้น่าสนใจวันนี้ทุกคนกลับไปลองทำข้าวจี่จ้ะนะคะ
อ่า
สูตรของน้องบาสทากะปิลงไปนะคะแล้วก็ลองเขาบอกว่าต้องสุมไฟร้อนๆด้วยนะ
อย่า ใช่แต่อย่าทำในบ้านนะครับเดี๋ยวไม่มีบ้านอยู่กัน
นะคะ สรุปข่าวบ้านไฟไหม้ก็นะคะเป็นหนึ่งในนี้แหละนะคะอยู่ในนี้เลยแล้วก็มีอันนี้เพิ่งเคยได้ยินข้าวปุงา
<laughs> เนี่ย
ข้าวปุงา อันนี้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก
ผมก็เคยได้ยิน
จริงเหรอเขาบอกว่ามันเป็นการเอาข้าวเหนียวอ่ะมาตำผสมกับงาแล้วก็รีดเป็นแผ่นเอาไปย่างเตาถ่านแล้วก็จิ้มกินกับนมข้น โอ้ยมันดูน่ากินนะจิ้มกับนมข้นด้วยอ่ะอาจจะเป็นแบบขนมโบราณแล้วล่ะน้องบาสอาจจะไม่รู้จัก
ใช่น่าจะไม่ทันแต่ทานข้าวจี่ครับ
ไม่ทันนะคะขนมปูงาแล้วก็มีเป็นไข่ป่ามอันนี้รู้จักไหมไข่ป่าม
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินใช่ไหม
แต่ไม่ กิน
ไข่ป่ามไข่ป่ามปอปาไม้เอกสระอามอม้าไข่ป่าม
ไข่ป่าม
มีใครเคยทานไหมคะไข่ป่ามอุ้ยเคยเหรอ
เป็นไงฮะ
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมมันเป็นยังไงไข่ป่ามเนี่ย ทำไมต้องเป็นป่าม คืออยากรู้ไงทำไมต้องไข่ป่าม
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ทำไมไม่ไข่แบบป่ามป้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไข่
ปามปาม
ว่าไข่ป่ามทำไมต้องป่ามป่ามทำไมไม่ห่าม
ปาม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 
ตึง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  เขาบอกอันนี้ที่เขาบอกมาคือจะเป็นไข่ปรุงรสแล้วก็ย่างในกระทงใบตองใช่ไหม
เฮ้ยคุ้น
คุณ
ผมว่าผมเคยกินแต่ผมไม่รู้ชื่อแน่ๆเลย
<laughs> เคยแหละเคยผ่าน
ผมว่าผมน่าเคยป่ามแล้วแหละ
น่ะหมายถึงว่าเคยทานอ๋อเคยป่าม
เคยกินเคยทานไข่ป่ามแล้วเนี่ย เคยป่ามแล้ว แต่ไม่รู้ชื่อ
<laughs> ล้ำ ไม่รู้ชื่อล้ำขนาดอ่ะโอเคทีนี้ถ้าสมมติว่าให้น้องบาสเลือกได้3อย่าง
โอ้
ที่อยากจะซื้อมาฝากอันไหนคนใครคนกรุงเทพบ้าง แบบกรุงเทพเลย สมมติอยากจะเรากลับบ้านที่เชียงใหม่แล้วเราอยากจะซื้อมาฝากเนี่ยแฟนๆที่กรุงเทพเราอยากจะเลือกเป็นอะไรบ้างดี
ข้าวจี่ครับ
<laughs>
อร่อยนะ
อ่ะเชื่อ
อร่อย
อ่ะ แล้วถ้าน้องเขาซื้อข้าวจี่มาฝากกินไหม
กินเหรอ ซื้อให้หมดไม่ไหวอ่ะ
<laughs> อ่ะข้าวจี่
ข้าวจี่ครับ
อ่ะข้าวจี่
ข้าวจี่
อย่างที่สองเสื้อดีไหมเสื้อสวยๆเสื้อชาวดอย
นี่เสื้อ นี่
เสื้อชาวดอยน่ารัก
รู้เลยนะ
นี่ส่วนอย่างที่สามล่ะถ้าสมมติมาฝากได้ อะไรดี
อื
ที่เชียงใหม่
ม เครื่องเงินผมว่า
อันนี้
สวย
ต้องลงทุนเยอะกว่าข้าวจี่อีกนะ
ครับ
<laughs> ถ้าข้าวจี่เมื่อกี้ยังก้อนละสัก10
ครับผม
บาท20 บาทถ้าเครื่องเงินแจกทุกคนน่าจะมี
งั้นเปลี่ยนเป็นไข่ป่ามก็แล้วกัน
<laughs> โอเค โอเคตามงบประมาณโอเคไหมทุกคน
ตามก็ประมาณ
เพราะครอบครัวเราใหญ่ไงเราก็ต้องแบบเห็นใจน้องบาส
ใช่
นิดนึงนะคะอ่ะส่วนตอนนี้นะคะทุกท่านค่ะมาเมื่อกี้ใครตั้งใจฟังที่แพนบอกไปบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคำถามมาถามกันและจะรับของรางวัลจากมือน้องบาสเลย อันไหนขอดูของรางวัลหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะของรางวัลจะมีประมาณนี้ก็จะมีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีแบบเป็นพวงกุญแจ อ่ะซึ่งเดี๋ยวน้องบาสจะแจกให้อ่ะเดี๋ยวถือไว้ให้ก่อนละกันเนาะเยอะแยะไปหมดนะคะมาช่วยเหลือเหรอน้องบาสมีน้ำใจปรบมือค่ะ ช่วยเหลือคนแก่นะคะ <laughs> อ่ะตะตอนยอนตะตอนยอนตะตะ
ไม่ใช่นะ
คือนางถือพานแล้วแบบได้มากเมื่อกี้คือลำถวายมาก
ค่ะ
โอ้ได้เลยอ่ะมาเดี๋ยวมาถามคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้คือทุกคนอาจจะต้องแบบ search Google กันนิดนึงนะแต่แพนอาจจะช่วยใบ้โอเคปะแต่ถ้าใครตอบเป็นคนแรกแพนขออนุญาตคนที่แพนผายมือไป ขออนุญาตเป็นคนที่จะได้ตอบเนาะโอเคไหมไม่ต้องแย่งกันนะคะอุทยานราชพฤกษ์ ใครเคยไป อันนี้คำถามเขาให้มานะเปิดให้ชมครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราชอะไร เอางี้ บาสเกิดปีพศอะไร
2542ครับ
2542เปิดหลังบาสอีก ใช้คำนี้ อายุอ่อนกว่าน้องบาสอีก เดามาค่ะใครจะตอบยกมือตอบว่า โอ้โหการใส่แมสตอบนี่คือเป็นอะไรที่แบบยากมากอ่ะคุณพี่อ่ะ
ยาก 47
47ยังไม่ถูกค่ะ ตอบว่า49ถูกต้องค่ะ
เฮ้
เอามาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลย
รู้เลย
มาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าตรงนี้เลยเดี๋ยวมาข้างๆก็ได้เดี๋ยวพาเข้ารันเวย์ นะเดี๋ยวเข้ารันเวย์ข้างหน้าเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีคำถามอีกเยอะมีของ10 ชิ้นไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวแล้ว47นี่ search ที่ไหนมาเนี่ย
47เขาเดาเขาเดา
อ๋อเขาเดาใช่ไหมโอเค
เขาเดาเอามาแล้วมาแล้ว มาจากคุณพี่เสื้อชมพู มามืดสุดๆนี่ คุณพี่จะกระโดดข้าม barricade เหมือนเป็นกระโดดยางไม่ได้นะคะ เนี่ยคุณพี่ข้างล่าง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 ก่อนเลยเอาตัวไหนเอาไหนเอาข้างล่างก่อนข้างล่างข้างล่างก่อน เราไม่ได้ตั้งตัวให้ขึ้นมาบนเวทีด้วยข้างหน้าเลยข้างหน้า